ค่ะวันนี้ค่ะ พี่น้องชาวไทย FC ของแม่รักทุกท่านนะคะ ค่ะตื่นมาฟ้าสว่างแดดมัวค่ะ วันนี้มัวมากเลยค่ะ อากาศมันฝนปรอยปรอยค่ะ บ้านของคุณแม่มีฝนปรอยๆนะคะ ทั้งลมหนาวทั้งฝนมาพร้อมกันค่ะ ไม่รู้ว่า ฟ้าอากาศทุกวันนี้ไม่รู้มันเป็นแบบไหนแปรปรวนไปทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวก็ฝนตกค่ะ ฝนก็ไม่หยุดตกสักทีค่ะ อันนี้วันนี้คุณแม่โปรงานโปรนะคะ 1,500ไม่ไอ1,650ไม่ขายขาย1,550 บาทนะคะ โปรโมชั่นค่ะ 1,550 บาทเป็นทางน้ำไหลนะคะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ 1,550 บาท งานโปรแม่โปรโปรต้นทุนนะคะ ค่ะ 1,550 บาทเป็นผ้า อันนี้ลายน้ำไหลค่ะ ทางน้ำไหลนะคะ รอบโปรค่ะ 1,550 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ สวยงามมากนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,550 บาทนะคะ บรรยากาศคุณแม่ตรงที่บรรยากาศทำคลิปนี่ก็ ค่ะมันเป็นเหมือนแดดครึมๆแล้วก็เป็นฟ้าสลัวค่ะ บางทีก็แดดออกก็แสงเข้าค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ เนื้องานสวยนะคะ 1,550 บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่า ต้นตำรับไหมมือสองค่ะ 1,550 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะนี่หมี่ขอนะคะ ค่ะเป็นหมี่ขอค่ะ เนื้องานสวยงามมากค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะ 1,550 บาท สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,550 บาทนะคะ คุณแม่โปรนะคะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้ผ้าไปเป็นของขวัญของฝากให้กับวันบางทีก็วันไหว้นะคะ ค่ะไปไหว้ค่ะไหว้บรรพบุรุษของเราแล้วก็ ให้ ค่ะให้ไอเป็นไอในวันเกษียณก็เหมาะสมนะคะ ราคานี้พอหยิบพอจับพอเอื้อมมือถึงนะคะ 1,550 บาทค่ะเป็นงานโปรค่ะ โปรโมชั่นนะคะ 1,550 บาทนะคะ คุณแม่โปรค่ะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำเงินสดลายดอกแก้วค่ะ สวยดูดีดูเด่นนะคะ ถ้าไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกนะคะ 1,550 บาทค่ะ อันนี้สีเทามุกนะคะ ลายจี้เพชรค่ะ เนื้องานสวยงามมากค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ 1,550 บาท สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจาง เนื้องานสวยงามมากหนามากค่ะ งานนี้งานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ ค่ะ ผืนนี้งานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ เป็นลายจี้เพชรค่ะ ผืนนี้ก็สวยค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,550 บาท เป็นงานโปรนะคะ รหัส 10 ค่ะ หมายเลข 10 นะคะ ค่ะ สวยค่ะ สีธรรมชาติผืนนี้ค่ะ โปรนะคะ โปรโมชั่นค่ะ ค่ะ 1,550 บาท ผ้า3ตะกอนะคะ ความยาว 2 เมตรค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใช้ได้ค่ะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื้องานสวยงามมากเลยค่ะ เนื้อผ้าหนามากค่ะ หนานิ่มแน่นค่ะ คุณแม่ต้องโปร ถ้าไม่โปรคุณแม่ก็ ทุนน้อยค่ะ หมุนเวียนไม่ทันนะคะ ต้องโปรออกก่อนนะคะ เพราะว่าเอาลายใหม่เข้าค่ะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะ สวยค่ะ ค่ะ เป็นงานโปรนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ อ๋อ อันนี้ลายเหยียบห่อนะคะ ผืนนี้แม่ก็ไม่ได้ดู อ๋อ ผ้าผืนนี้เหยียบห่อสวยมากเลยนะคะ เนื้อผ้าหนามากค่ะ คือผ้าเหยียบห่อมันจะยกขีดในตัว5ตะกอนะคะ ดูแล้วค่ะ สวยมาก สวยงามมากเลยค่ะ เป็นยกขีดลายลูกแก้วในตัวเล็กๆค่ะ เขาเรียกว่าเหยียบห่อค่ะ ค่ะ 1,550 บาทถูกมากนะคะ แต่ว่าเนื้องานสวยมากเลย ผ้าผืนนี้ค่ะ สวย เป็นผ้าลายเหยียบห่อค่ะ ค่ะ 1,550 บาท คุณแม่ก็ไม่ได้ดูว่าผ้าเหยียบห่อ ผ้าเหยียบห่อทำยากนะคะ มันจะยกขีดในตัวค่ะ ในตัวผืนผ้าค่ะ ค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ เล็กๆค่ะ ค่ะสวยค่ะผ้าพวกนี้นะคะถ้าไม่ใช่ผ้าหลุดจำนำนะ อยู่ที่ 2,000 กว่าค่ะถ้าเหยียบห่อนี่ค่ะ พวกผ้าหลุดจำนำมันจะปนกันมาค่ะเข้าไปจำแล้วก็ รุ่นไหนรุ่นไหนวันเดือนปีเกิดเขาจะ เฉลี่ยใส่กันค่ะ นี่ก็ 1,550 บาทค่ะผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะ 1,550 บาทท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมราคานี้พอเอื้อมมือถึงค่ะ ค่ะช่วงนี้เศรษฐกิจก็ยังตึงตัวเหมือนเดิมค่ะ ค่ะเงินอะไรเงินคนละครึ่งคนอะไรออกก็เหมือนเดิมค่ะ ค่ะมันก็เหมือนเดิมไม่ไปไม่มาค่ะมันจะหมุนเวียน มันจะ ก็ไม่เห็นอะไรมัน เหมือนผ้าแบบนี้ก็ราคาอยู่เหมือนเดิมตึงตัวอยู่เหมือนเดิมค่ะ อะไรก็ไผ่ค่ะพื้นผ้าเป็นสีม่วงชมพูนะคะ 1,550 บาทค่ะเป็นงานโปรโมชั่นค่ะ ถ้าคุณแม่พูดผิดตรงไหนคุณแม่กราบขออภัยด้วยค่ะคนเฒ่าคนแก่มาแล้วก็ลืมหน้าลืมหลังนะคะ คุณแม่ก็ทำช่อง YouTube มาหลายปีแล้วค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยจำนำเจ้าเก่าผ้าไหมหลุดจำนำสวยค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ แม่บวรลักษณ์นี่ค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ เดี๋ยวก็หมุนเวียนกันกับผ้ามือสองค่ะ อันนี้ก็ลายกอไผ่ค่ะ 1,550 บาทนะคะ อันนี้ก็ลายนาคีค่ะสวยเนื้องานสวยงามมากนะคะ ค่ะเนื้อผ้าสวยมากค่ะเป็นผ้าคัดเกรดนะคะ 1,550 บาทลายนาคีค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้าเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ผ้าสามตะกอนี่ค่ะมันจะด้านในนี่ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่จะด้านนี้จะชัดเจนมากค่ะ ค่ะลายชัดนะคะ ค่ะ 1,550 บาทแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมสวยสุรินทร์จ้า ค่ะ 1,550 บาทนะคะคลิปนี้นะคะเป็นรอบโปรโมชั่นค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ